เกษตรกระบี่ส่งเสริมการปลูกพืชทางเลือกสร้างรายได้เกษตรกรรายย่อย สำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่จัดอบรมเกษตรกรในโครงการสร้างรายได้เกษตรกรรายย่อยจังหวัดกระบี่ณห้องประชุมช้างเผือกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ โดยมีนายสมศักดิ์กิติธรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม นายประคองอุตสามันรักษาการแทนเกษตรจังหวัดกระบี่กล่าวรายงาน มีเกษตรกรเข้าร่วมอบรมจำนวน 525 คน นายประคองอุตสามันกล่าวว่า จังหวัดกระบี่ได้ส่งเสริมการปลูกพืชให้เป็นทางเลือกเพื่อเพิ่มรายได้แก่เกษตรกรตามนโยบายรัฐบาลในช่วงที่สถานการณ์ราคาผลผลิตทางการเกษตร โดยเฉพาะราคายางพาราที่ตกต่ำอยู่ในขณะนี้
เกษตรแฟร์และโอท็อปจังหวัดกระบี่ครั้งที่ 5 ประจำปี 2559 ค่ะ
โดยการจัดทำโครงการสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรรายย่อยจังหวัดกระบี่ขึ้น ซึ่งจะส่งเสริมเป็นรายหมู่บ้านให้แก่เกษตรกร รวมกลุ่มการผลิตพืชที่มีศักยภาพ มีเป้าหมายทั้งจังหวัด 35 หมู่บ้าน เกษตรกรเข้าร่วม 525 คน กระจายอยู่ทั่วทุกอำเภอ สำหรับพืชที่ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเพื่อเป็นทางเลือกในการสร้างรายได้นั้น เป็นพืชที่ให้ผลผลิตเร็ว
เกษตรแฟร์และโอท็อปจังหวัดกระบี่ครั้งที่ 5 ประจำปี 2559 ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมะละกอกล้วยหอมทอง ฝรั่งกิมจู แก้วมังกร พืชผัก และพืชอื่น ๆ ที่ตลาดต้องการ
ของท่าน